ห่อหุ้ม ปกคลุม ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของ AP ระบุว่า Arc de Triomphe to be wrapped for posthumous work by Christo หมายความว่าประตูชัยฝรั่งเศสจะได้รับการห่อหุ้มสำหรับผลงานศิลปะหลังมรณกรรมของคริสโตค่ะ
Wow.
คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า wrap จากพาดหัวข่าวนี้นะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยาค่ะ ให้ความหมายว่าห่อหุ้มนั่นเองนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า wrap up ซึ่งนอกจากจะแปลว่าห่อแล้ว ยังให้ความหมายได้ว่าสรุปได้อีกด้วยนะคะ ไปดูการใช้คำว่า wrap up ที่ให้ความหมายว่าสรุปในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The audience gave the speaker a big round of applause when he wrapped up his talk. หมายความว่าผู้ชมปรบมือดังกึกก้องเมื่อผู้บรรยายสรุปจบการพูดของเขาค่ะ ทีนี้มาดูคำว่า wrap ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามกันนะคะ ให้ความหมายว่าสิ่งที่นำมาห่อหุ้มค่ะ และยังแปลได้ว่าเสื้อคลุม ผ้าคลุมหรือเครื่องนุ่งห่มได้อีกด้วยนะคะ ไปดูการใช้คำว่า wrap ที่ให้ความหมายว่าเสื้อคลุมในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น This summer, Quinn makes a lot of money from selling colorful beach wraps as tourists return after COVID lockdowns. หมายความว่า หน้าร้อนปีนี้ควินทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำจากการขายเสื้อคลุมชายหาด เมื่อนักท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้งหลังจากมาตรการล็อกดาวน์ช่วงโควิดค่ะ ทีนี้มาดูสำนวนที่เกี่ยวกับคำว่า wraps กันนะคะ อย่างสำนวนที่ว่า to keep something under wraps หรือ to be kept under wraps ซึ่งให้ความหมายว่าเก็บเป็นความลับนะคะ ไปดูการใช้สำนวนนี้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, I want to give Vicky a surprise party. You must keep it under wraps until her birthday. หมายความว่าที่รักจ๋า ฉันอยากจะจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์วิกกี้เขาน่ะ คุณต้องเก็บไว้เป็นความลับจนกว่าจะถึงวันเกิดของเธอนะ
Okay.
หลังจากที่เราห่อหุ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาเปิดออกมาค่ะ กับคำว่า unwrap ที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยานะคะ ให้ความหมายว่า คลี่ออก เปิดออก หรือแกะออกค่ะ ไปดูการใช้คำว่า unwrap ที่ให้ความหมายว่าเปิดออกหรือแกะออกในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Brad unwraps the gift from his parents excitedly after spending the whole night guessing what it might be. หมายความว่าแบรดแกะของขวัญจากพ่อและแม่อย่างตื่นเต้น หลังจากที่เขาใช้เวลาทั้งคืนคาดเดาว่าของขวัญนนั้นคืออะไรค่ะ
Wow.
ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากนายกรัฐมนตรีอังกฤษวินสตันเชอร์ชิลซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Russia is a riddle wrapped in a mystery inside an enigma หมายความว่า รัสเซียนั้นเป็นปริศนาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความลึกลับ ที่ถูกปกคลุมด้วยเรื่องน่าฉงนมากมายค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ